วันนี้วันนี้มากกว่าเมื่อวานนะครับ มากกว่าเมื่อวาน ขนาดมากกว่าเมื่อวานขนาดน้อยกว่า เหนื่อยเลย
คุยคุยคุยแล้ว ครับ อ่าเว้ยคุยแล้ว
อ่านักเรียนครับเช็คหมวกกันน็อกครับใคร หัวเป็นน็อกเนี่ยใครหลุดบ้างมารับที่เคาน์เตอร์นะครับมีพี่พี่พี่ ให้โอกาสน้องๆทุกคนนะครับเราว่าอันไหนที่เราเบรกได้ก็ต้องเบรกนะครับ เพื่อที่ให้น้องได้ฝึกซ้อมกัน เราได้รับรายงานจากพี่พี่เก่งพี่หนูนะครับมีบางคนนี่แอบมาฝึกซ้อมกันทุกวันเลยนะครับแอบมาโค้ชกันน่าดูเลย แล้วเราได้ลุ้นกันว่าเวลาเป็นอย่างไรนะครับ เราแอบสอบถามมาแล้วนะครับใคร แอบมาฝึกซ้อมกันบ้าง เยี่ยมยอดออกแล้ว เราไม่ต้องเร็วนะครับเราขับเพื่อ จำลายให้ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับเรายอมเสียเวลานะครับเพื่อให้น้องได้ได้รับผลประโยชน์กัน โดยตรงเลย
น่าจะ work
ทุกนาทีทุกวินาทีเราอยากให้น้องได้รับ ประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับ เปิดเลยนะครับที่จัดแข่งขัน ชิงแชมป์เอเชียมาแล้ว ชิงแชมป์ประเทศไทยก็ต้องจัดที่นั่นนะครับทุกครั้ง ทุกปี โอเคครับทำเวลาได้ดีเลยเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรู้ต่างนะครับ
ยอด มันร้อนไงแต่ไม่เออเก่งมากเลย
ไหนล่ะ
ร้อนร้อนเหงื่อแตก ลูกฉันเหงื่อแตก
ไก่เบอร์อะไรล่ะสา ลูกเราเบอร์อะไรอ่ะ
กำลังเล็งอยู่เนี่ยว่า เรายังไม่ให้ถอดหมวกในทันทีหรอป๊า
มีมีอะไรไหมครับเออพี่เล่นเอาเอาเข้าเลยครับมามาเอาเข้าเลยเข้าขับเลยทางซ้ายนะวันนั้นเรา